สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วน พาเข้าโคกเข้าป่าละเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
มื้อนี้มาหาเห็ดเด้อจ้า มาไกลอยู่เด้อจ้า มาเขื่องในเด้อจ้าเด้อ จังหวัดอุบลเด้อจ้าเด้อ หมานบ่หมานกะ เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้าเด้อ แฟนคลับ ทุกผู้ทุกคน ทั้งทางในทั้งต่างประเทศเด้อจ้าเด้อ มาลุ้นยายเบิ่งมา เมื่อยกับยายเบิ่งมาเด้อ มาหาในกันเด้อจ้าเด้อ ไป พาเข้าโคกเข้าป่าแล้วเด้อจ้า พ้อแล้วเด้อจ้า
ตัวแดงพี่น้อง
ตัวแดง ดอกแรกแหกหมานเด้อจ้าเด้อ เจ้าโคกเจ้าป่าก็ให้มันหมานแหน่
กอแดงพี่น้อง เห็ดกอแดง
เขาดินเด้อจ้าเด้อ ดอกหนึ่งนี่ งามๆ เห็ดหยังก็เล็มมาหมดเด้อพี่น้องเด้อ พ้อแล้วเด้อจ้า ดอกหนึ่ง เห็ดขาวดิน ได้เถา เอ้า ข้อยก็ได้สองดอก ยังก็เล็มไปใส่เลยเถามาใกล้ <laughs> ฝนคือสิตกเนาะเถาเนาะ มันเป็นน้ำอยู่ เด้อจ้านี่ เออ อุ้ย หมาน หมานแล้วเด้อพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง หมาน หมาน มาแล้ว นี่ น่ะตามหาจนเจอ เห็ดปวกไผ่เด้อจ้าเด้อ เออ เจอจะได้ นี่เด้อจ้าเด้อ เอ้ย หมานมาแล้ว เห็ดปวกไผ่เด้อจ้า เออ เก็บเถาเก็บ นี่
งามเลยเนาะ
นี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่
เอ้ย แน่
เอาเสียม เสียม เสียม เผาเก็บ เออ เก็บ ดึงดึงดึง เออ
ต้องดึงช้าๆ
เออ
เนี่ยมันแตก
นี่ โกยเอานี่
สิโกยแล้วเด้อบัด
มาแล้ว มาแล้ว ตามหา ตามล่าเห็ดปวกพ้อเจอพอดีเลย ให้หน้าสิเจอหมู่ใหญ่ๆเนาะเฒ่าเนาะ นี่ นี่ เออ งามงามงาม
งามเลยพี่น้อง
ว้า นี่ มัน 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 อีกแล้วเด้อจ้า ดอกหนึ่ง ยายกับตาทอง แยกย้ายก็หา ยายพ้อแล้ว เห็ดน้ำหมาก หรือเห็ดแดง เห็ดข้าวแป้งดอกหนึ่งเด้อจ้า เอาได้บ่น้อนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ โอ้ เอาได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ เด้อจ้าเด้อ ดอกเดียวเด้อจ้านี่ เห็ดปวก เห็ดปวกแม่ไม้ เห็ดปวกตาดนี่พี่น้องนี่ นี่ ดอกหนึ่งใหญ่ๆงามๆเด้อจ้าเด้อ มาแล้ว นี่ดอกหนึ่งล้มไปลองงองไม่หยังบ่กิน แบ่งกันเด้อนี่ นี่ ดอกหนึ่งเด้อจ้า จะได้ก็เล่มมา
เห็ดกอแดงพี่น้อง
เห็ดกอแดง ห้องหนึ่งได้เห็ดปวกจะดอก หกดอก เจ็ดดอกอยู่เด้เนาะ
หกดอก
เออ
สองดอกพี่น้อง
เออ ให้ เออ นี่เด้อจ้าเด้อ หมานๆอยู่ หาไปเรื่อยๆ เห็นหยังก็เล็มไปซั่นเนาะพี่น้องเนาะ มา มา มาเป็นกำลังใจให้ยายเด้อ ทุกผู้ทุกคนเด้อ มื้อนี้มาสี่คน อุเนมาห้าคนเด้อจ้าเด้อ มาห้าคน เด้อจ้า มาเครื่องใน มา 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 มาหาเก็บกับยาย มาหาเมื่อยกับยายนำเด้อ <laughs> โอ้ย ยุงหลายๆ เฒ่า บ่ฮู้แล้ว เด้อ เห็ดขาวดิน เห็นบ่พี่น้อง เออ เก็บเฒ่าเก็บ
เออ ค่ะ
เออ นี่เด้ เอา
เห็ดขาวพี่น้อง
เห็ดขาวดอกหนึ่งเด้อจ้า เล็มไปซั่นแหละ จะได้ก็เล็ม
ขาวหยังก็เก็บ
เก็บ เก็บ เออ น่ะ เล็มไปเรื่อยๆ พ้ออีกแล้วเด้อจ้า ดอกหนึ่ง เห็ดขาวดิน พี่น้องเนาะ เออ
เขียว
กูขวน พ่วมพ่อ เห็ดไข่เขียวดอกหนึ่งเด้อจ้าเด้อนี่ ล้มไปละงองเลย งามๆ อุ้ย <laughs> ทายผิดทายถืกอยู่
บ่ต้องงองเด้อ บักงามเด้อไดนี่พี่น้อง
เออ
เนี่ย
นี่ตัวนี้เห็ดอิหยังเขานี่
นี่มันค่อยเคลียร์ถิ่ม
อุ้ย สิเคลียร์ถิ่มไปหยัง เห็ดเผิ่งเขาได้นี่
แม่นบ่
เห็ดเผิ่งแซ่บได้นี่
เออ แซ่บก็แซ่บเนาะ
ตาย ตาทอง
ว่าแต่บ่แม่นเอาปลายมีดติ
ดอกหนึ่งเด้อจ้านี่ ดอกงามๆ นี่ดอกหนึ่งเถา จุ่มๆ เห็ดขาวดินบ่นี่ ดอกงามๆ มาเก็บเด้อพี่น้องเด้อ
ขาวดินแล้วนี่
เออ เอา นี่เนาะ งามๆ นี่เก็บ
ขาวดินพี่น้อง
ดอกงามๆ
ดอกใหญ่ๆ สวยๆ งามขนาดเลยพี่น้อง
เห็ดกอแดงหรือเห็ดน้ำหมากเด้อจ้านี่ ไปแกงป่นกันแซ่บคือเก่า หวานมัน <laughs> นั่นหยังล่ะเฒ่า
เห็ดขาวดิน
เออ
ขาวดินครับ เห็ดขาวดินครับ งามสวยๆ นี่เด้อพี่น้อง
ปอดมือมาเก็บนำกัน เออ พ้อแล้วเด้อจ้า เห็ดขาวดินอีกแล้วเด้อจ้า เห็ดโพนไปทางใดหมดเนาะ เห็ดหยังก็เอาหมดเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ มีแต่ดอกงามๆเนาะพี่น้อง นี่ สองดอกเฮียงกันเด้อจ้า เห็นบ่พี่น้อง ปอนมือมาเก็บเด้อ นี่ ดอกงามๆ ฮะ เป็นหยังเฒ่า เป็นหยัง ตกหลุมติวังหนึ่ง ก็แต่ว่ากระตาเห็ดเหี่ยเด้เฒ่า <laughs> อ๋อ นี่ ดอกหนึ่งงามๆเด้อจ้า เอาเฒ่า เก็บไว้สองดอกอยู่
ใส่กระตาเลย
นี่พี่น้อง
จุ่มเด้อพี่น้อง
พอได้กินได้อยากอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
จุ่มมันพี่น้อง
จุ่มงามๆ เห็นบ่พี่น้อง พ้อเห็ดโพน นี่ จุ่มเห็ดโพน เห็ดไข่เขียวเด้อจ้านี่ ดอกน้อยๆ <laughs> เออ สาวเจยบ่เห็นเด้อจ้า มาทางพี้ มาทางพี้ นี่ติ โอ้ย นี่ยายมาพ้อแล้วนี่
ดอกแบบใหญ่เลย
เออ นี่หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก โอ้ย หมานๆเด้อจ้าเด้อ นี่
ปวดปวกฟานยักษ์
เออ นี่ เออ
จ้าสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า เออ ยายมา ผัดพอดีย่างมาหา หมานหมาน
คิดฮอด
คิดฮอด หมานหมาน
หมานหมานเลย
หมานเลย หมานเลย
มาตามเสียงเจอเลย
มาตามเสียงเจอเลย เอาเฒ่า เอาเก็บ
เดี๋ยวเราพี่น้อง
นี่ คันสิหมานก็บ่ยากเนาะ
บ่ยาก พ้อเลย เออ พ้ออยู่แถวนี้ละยาย หมู่บักใหญ่
ติ
ใกล้ๆกัน พอแต่เว้าขาดพวกปุ๊บ พอเอาอยู่แถวนี้ยายก็พ้อเลย
<laughs> เออ
ยายก็โชคดี
โชคดีเหมือนกัน มา มาพี่น้อง ป้อนมือมาเก็บเด้อจ้าเด้อ
มันงามเลยพี่น้อง
เออ งามๆ เออ แม่นแม่น ดอกใหญ่ เอานี่เจ้า
พ่อหมู่บ้านหมู่ใหญ่ดอกใหญ่ปานนี้จ้า
ติ เออ นี่ยายก็พ้อหมู่ใหญ่เติบอยู่เนาะ
หมู่ใหญ่เติบ ดอกบักใหญ่
มีแต่ดอกใหญ่ๆ
ดอกงามๆ
เออ มา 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 เอาเก็บ เอาเก็บ เออ
สาวเจอเพิ่นก็ได้อยู่ เพิ่นโทรมา
นะ โอ้ย
ก็พ้ออยู่ แต่ว่าก็หมู่บ่ใหญ่ดอก แต่ดอกใหญ่
ติ
เทื่อละดอกสองดอก
ปาด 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 เห็ดละโงกใหญ่ดิเนาะ เออ เห็ดละโงกขาวเด้อพี่น้อง นี่ หมาน หมาน หมาน
ใหญ่อีหลี
ใหญ่อีหลี
ใหญ่เด้อจ้า มันสิไปทางเพิ่นหมดบ่ล่ะ เฒ่าคือยายบ่นี่ <laughs> โอ้ย จังซี่แหละมันหอมดีพี่น้องเอ้ย เอาไปคั่ว พอได้อยู่ พอได้อยู่
หอม หอม หอม
หอม หอมอยู่ อุ้ย เตะดังเลยว่าพี่น้องเอ้ย เอาคือกันว่านี่ เห็ดค่ะ เห็ด เอา เห็ดหยังเอาหมด นี่เห็ดแดงเด้อจ้าเด้อ หมานหมานจ้าเด้อ จ้า เครื่องเสียง เครื่องเสียง จ้า ดอกงามๆ เลยจ้าเด้อนี่ พ่อ ดอกใหญ่ๆ งามๆ เห็ดขาวดินเด้อจ้าเด้อ พอได้กินได้อยากอยู่เนาะมื้อนี้ นี่ดอกหนึ่งเด้อจ้าเด้อ เห็นบ่ ดอกงามๆ เด้อจ้าเด้อนี่ ตาทองมาเอาเด้อตาทอง อุ้ย <laughs> เก็บละ หลุดผุดเลย เด้อจ้า เว้ย ว่าแต่เห็ดกินพี่น้อง <laughs> ยายมาพ้ออีกแล้ว อุ้ย ดอกงาม ดอกปานเห็ดปวก อู้ เนี่ย ดอกปานเห็ดโพดเด้อจ้าเด้อ ยายว่าผิดว่าถูก อี ขาใหญ่ๆ เห็ดขาวดินเด้อจ้า นี่อยู่ใกล้กันเด้อจ้าเด้อ นี่ดอกหนึ่งเด้อจ้า เออ มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ โอ้ย ตาทอง ตาทอง ไว้ตาทอง หาย ตาทองหนึ่งเด้อจ้า โอ้ย ไปเอาบ่ได้ โอ้ย ไม้ก็ตก เอาไปเป็นเสื้อเด้อจ้าเด้อนี่ เอาไม่ได้ เห็ดหน่อหมาก งามเด้อจ้าเด้อนี่ ดอกกำลังงาม อีกก็เด้อจ้าเด้อ เห็ดปวกแดง หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก เฒ่า เฒ่า มา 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 พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว เอาเก็บบัดนี้ เบิ่ง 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 เคลียร์ดีๆ เบิ่ง เออ เออ กำลังแทงหน่อไม้นะ
สองสามดอก
เออ นี่เอา เออ เปิด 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 เปิดออกก่อน เออ เออ พี่น้องนี่กำลังจูม
พี่น้อง
เออ เออ พี่น้องเอ้ย นี่
เสียมงามเลย
เอา เดี๋ยว เดี๋ยวเอาเสียม เห็นบ่พี่น้อง นี่ กำลังมาน กำลังมาน นี่ ไหน โกยเบิ่งสิ
หาเบิ่งมาเถอะพี่น้อง
นี่
หาตัวมันแท้
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวถ่ายเอาอันนี้ก่อน เอา ดึงขึ้น เออ งามๆ รัวไปเลยมื้อนี้ เห็ดปวกแดง
ใหม่พี่น้อง
เออ เก็บเร็วๆ เดี๋ยวมันยังจะท้องมันจะว่าที่นี่
โอ้ย เก็บเร็วกว่าดอกพี่น้อง
เออ เออ นี่กำลังงามเนาะ
กำลังงามๆ เด้อ
เออ นี่
เอ้ย
เอ้ย จอย เอ้า
ต้นนี้เนาะ
เออ พ้ออยู่ พ้ออยู่ จุ่มหนึ่ง
นี่พี่น้องบัดนี้
มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บเด้อพี่น้อง ชูผู้ชูคน ได้จุ่มหนึ่ง <laughs> รัวๆ ไปเลย <laughs> ตาทอง <laughs> อะ จักดอกละ 10 ดอก
ตกตื่นเนี่ย เก็บถือกันเด้อพี่น้อง
โอ้ย เอา
นี่มันคาดอกนี่ คาไม้เด้อ ทีนี้ออกมาเลย
เร็วๆ เนี่ยเป็นหยังคุณพี่
โอ้ย เร็วอยู่เจ็บ เป็นเร็วซ้ำ
โอ้ย
มันหมุนเห็นบ่นี่
นั่น อุ้ย
นี่มันแทงขึ้นหน่อย
พี่อาย อุ้ย พี่อายพุ่น
เด้อ เอาใส่เด้อ
เอาใส่กระต่าแล้ว เออ โอ้ย พี่น้องไงขึ้น เห็นเลย อยู่จังไดล่ะเขา เห็นบ่
เอ้า ลึกดี
อยู่ลึกนะ
ตัวไหนมันดันขึ้นบ่ได้
มันดันขึ้นบ่ได้ที่พี่น้องเอ้ย เออ
เนี่ย
ดึงขึ้น เออ โอ้ย บ่ได้ซ้ำ นี่เด้ดอกหนึ่งบ่ นี่เด้ดอกหนึ่งบ่ บ่แม่น
ดอกมันอยู่ในไม้
ดอกมันอยู่ในไม้พี่น้องเอ้ย นั่นมันเข้าอยู่ในไม้เอง อีกแล้วเด้อจ้า ดอกใหญ่ๆ งามๆ เด้อจ้าเด้อ เห็ดไข่เขียว โอ้ย พี่น้องเอ้ย ขาใหญ่ๆ เออ มา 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 มาเก็บกับยายเด้อนี่ ขาใหญ่ๆ งามๆ เออ เบิ่งทีละขา พ้ออีกแล้วเด้อจ้า เห็ดขาวดิน นี่ งามๆ รัวๆ ไปเลยวันนี้ นี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ เห็ดขาวดิน นี่เด้อจ้าเด้อ ยายพอได้กินได้อยากอยู่เนาะจ้าเนาะ ได้เต็มกระตาน้อยอยู่เด้อจ้าเด้อ ยายสิจบคลิปได้นี่ ยายสิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ เก็บเห็ดปวกรัวๆ ไปเลยเด้อจ้าเด้อ
เก็บเห็ดปวกแดงพี่น้อง
เออ เห็ดปวกแดงมาเครื่องในเด้อจ้าเด้อ หมานๆ อยู่ พอได้กินได้อยากอยู่ คันชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยายเด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ให้ยายด้วยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
รักนะทุกคน
สวัสดีครับ
เออ หมานๆ รัวๆ ไปเลยเด้อจ้าเด้อ นี่